สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้หมอปุญและหมอฮิมนะครับก็ได้ประจำที่ตำหนักจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ยังไงก็ใครที่ว่างนะครับและอยากจะเสริมดวงนะครับ สามารถเดินทางมาพบกับพวกเราได้ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมขอฝากนะครับในเรื่องของคนที่ดวงตก ในเรื่องของคนที่กังวลในเรื่องของการเงินหรือมีวิกฤตนะครับ ซึ่งหลายคนเจอมากมายในเรื่องของเศรษฐกิจ พูดในเรื่องของเศรษฐกิจในช่วงสมัยนี้นะครับ อะไรก็ต้องพึ่งพาในเรื่องของดวงในเรื่องของสายมู เพราะฉะนั้นนะครับ การถูกต้องเสริมไปให้ตรงจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาพบกันได้นะครับ หากใครลังเลนะครับ พยายามดูใจตัวเองนะครับ ทำพลังบวกให้มันเยอะๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเราเองนะครับ หมอปุญนะครับ ชี้แนะแนวทางให้ท่านทำถูกต้องและตรงจุดนะครับ วันนี้สำหรับใครที่อยากเข้ามาพบกันนะครับ อยู่ตั้งแต่เวลานี้เลยจนถึงช่วง ห้าโมงเย็นนะครับ การสัญจรนะครับ มีทั่วประเทศนะครับ การสักลายมือหมอปุญก็จะพูดในเรื่องของเส้นลายมือว่าเป็นยังไงจุดเสียอะไรยังไงนะครับ ท่านเข้ามาท่านก็จะได้รู้ในเรื่องของเส้นลายมือของท่านว่ามันรั่วมันเฮงมันปังยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์สะพานบุญให้กับผู้คนที่กำลังลังเลนะครับ และขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์และเป็นสะพานบุญและสาธุนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงๆปังๆนะครับ ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างที่ท่านปรารถนานะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ เข้ามาพบกันได้นะครับ วันนี้ครับ